บุ้ยสวัสดีครับท่านอบต
สวัสดีครับ
โอ้ยโจย
ตัวคักเนาะตัวคักเนาะ
โจยโจยกะลีก็
มันจมว่าตัวมันเลย
ตัวหยังเอาคอยตัวหยังเจ้า
คือว่าจะพาข่อยมากินเนี่ยย่าง
อืม
เอากระเนื้อย่างตัวนี้แม่
เนี่ยย่างก็ได้มันมันเนี่ยย่างเตาทานรู้เสเตารู้เสบ่มี กันบ้านข่อยเบิ้นมันเอิ้นกินดาดได้นี่ไหม
สินดาดไปนะ
บ้านนอกแห้งเนาะ
อุ้ยเด็กหน่อยต้องยอมรับนะเด็กหน่อยรุ่นใหม่เขาศึกษาแล้วก็แนวทางเจ้าเก่ง
แต่ว่ากันเรียนเฮาโอ้ยพอเอ้ยผมผมย่อมเจ้าเด้อว่าซั่น
อืม
ย่อมยังกูโอ้ยตลกเจ้าเรียนดีหลายแต่ว่าเก่งกว่าเฮา
อืม
เขาก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เด้
โอ้ รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิงแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิงแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนวันนี้ มีโอกาสมาพ้อ ทีมงานเคยอยู่น้ำกันเคยอยู่เคยกินน้ำกันอยู่วงปฐมบันเทิงศิลป์ วันนี้มาพ้อกันอยู่ร้านเนื้อย่าง เนื้อย่างหรือว่าซีนดาด ร้านอีหยังน้อนี่เนาะขออนุญาตถ่ายร้านได้บ่ครับนี่ โอ้ ขออนุญาตถ่ายรูปเจ้ร้านหยังก็เจ้นี่โอ้ร้าน กระทะทองยินดีต้อนรับกรุณาตักพออิ่ม <laughs> กับกระทะทองตั้งอยู่มันหกสีเนาะครับเนาะ นี่ครับโอ้ พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเบิง ช่องโลกของเผิ่งได้กินแล้วมั้ยบุ้ยสวัสดีครับท่านอบต
สวัสดีครับ
โอ้ยโจย
ตัวคักเนาะตัวคักเนาะ
โจยโจยกะลีก็
มันจมว่าตัวมันเลย
ตัวหยังเอาคอยตัวหยังเจ้า
คือว่าจะพาข่อยมากินเนี่ยย่าง
อืม
เอากระเนื้อย่างตัวนี้แม่
เนี่ยย่างก็ได้มันมันเนี่ยย่างเตาทานรู้เสเตารู้เสบ่มี กันบ้านข่อยเบิ้นมันเอิ้นกินดาดได้นี่ไหม
สินดาดไปนะ
บ้านนอกแห้งเนาะ
กันเตากันเนี่ยย่างมันต้องใส่หีบปิ้งเนี่ยตัว
เออ
ร้านกระทะ
อันนั้นเนี่ยปิ้ง
กระทะทองร้านกระทะทองนี่นี่ฟังชื่อนี่กระทะทอง
เนียนบ่ บอกเขากินแล้วเขาเอาไปขายเดี๋ยวมาทอดกระทั่ง
เอาเจ้าเป็นเจ้ามือเลี้ยงดิเอา
หืม
เจ้ามือดิเจ้ามือนี่
วันนี้
ไผท่าน
นี่
ไผไผ
เสีย
เสียอย่างนั้นอู้
เสียเสียคุ้ย
เสีย <laughs> เสียเสียควายจังไดอยู่นี่แม่
บอกว่ามึงเออ
ยัง
มาบอกไปทั่วเลย มึงจะบอกเร็วเดี๋ยวมันจะเป็นเสียง เพิ่นเฮ็ดฟาร์มคุ้ยนี่เนี่ย
เสีย
เออนั่นน่ะนั่นละกันนั่นละ
เออ
เพิ่นเฮ็ดฟาร์มคุ้ย
ก็เอิ้นสั้นๆให้พี่น้องเพิ่นเข้าใจเสียคุ้ย
ว่า เสีย
เรื่องมาเสียงเนี่ย
โอ้
อยู่บ้านน้องบัวบานเนี่ยสถาพรเนี่ยเราเป็น
สาพร
โอ
ฟาร์มคุ้ย
อา
นี่ครับโอ้เป็นฟาร์มควายบ่ครับ
ฟาร์มกล้วย
ความคุ้ยความคุ้ย
กล้วยกับกล้วยใหญ่ครับกล้วยใหญ่
โอ้ควายใหญ่โอ้
กล้วยดำครับ
โอ้ควายดำ
ใหญ่ทั้งใหญ่คูรูทั้งเงา
มู
บ่ นี่แหละสิไปเบิ่งอยู่สิไปสิไปสิไปอยู่สิไปเบิ่งอยู่
อืม อืม
นี่นะ
เพิ่นสิให้ไปเลี้ยงซื่อๆดอกตัว
เออเพิ่นสิให้ไปเลี้ยงซื่อๆเลี้ยงแจกลูกกันก็ได้เด้ออยู่บ้านเขาเจ้าเลี้ยงแจกลูกเลย
ว่า
อ่า งัวงัวก็เลี้ยงแจกลูกคือกัน
เออแจก แจกลูกชายเฮานี่บ่แจกลูกแบบนี้
บ่แจกเอาลูกมันนี่ล่ะ
โอ้ เลี้ยงแล้วปันลูกกัน
อ่าเลี้ยงเอาลูกปันลูกกัน
เออก็ว่าซั่นนี่เออ ผู้หญิงผู้หญิงมีมันคือแบบนั้น
หืม
<laughs> เลี้ยงปันลูกกันไหม
โอ้ยเนาะ
ก็สิดีเนาะเออคือได้ยินว่าเจ้าสองคนนี่หยังก็ปันหยังก็กัน <laughs> ฟาร์มหยัง
ถามเจ้าของฟาร์มนี่ นี่
ฟาร์ม
ฟาร์มเนี่ย
โอ้กันอยู่พุ่นก็ดูแลให้เพิ่น
โอ้
อยู่อุดรก็ดูแลให้เพิ่น
โอ้
เออคันเพิ่นไปอุดรก็ให้เพิ่นซะ
โอ้
ดูแล
อัน
ดูแลให้
โอ้ที่ว่าเมียไทเฮาวันติว นี่
take care เมียไทเฮา take care กัน
โอ้ย
เว้าซะกู บ่แซ่บเลยมัน
แค่เมียไทเฮาปะนะ
คิดน้ำ
เมียไทเฮาเนี่ยมันว่าแมว
โอ
มือนึงโทรไปว่าอยู่กับไผอยู่กับไผอยู่กับเมียเฮานี่ล่ะ
้ เออเออ
เงี้ยงไปมันโอ้ยอีห่านั่นนั่งเฉลยอยู่ เมียเฮา
อืม
อืมเดี๋ยวช่างเลย
เออ
อยู่ก็เขาไปเอาเอาผู้อื่นก่อน
โอ้นี่พอเห็นเจ้าโพดว่าอันมีแนวกัดก้นไส้กัดก้นไส้มาจากนี่ติวันนี้
อืม บ่ได้แท้มันมันหนูใหญ่ตัวนี้มันกัดคนใส่
บ่แม่นหนูนะคันคันลักษณะนี้
เมียง
อ้นโดนมันใหญ่กว่าหนู โอ
ช่าง้ดีเลย
เป็นอยู่เนาะเนาะ
โอ้ธรรมดา
บ่บ่แม่นแต่แต่งก่อนล่ำไปแต่งเอาเมียผู้อื่นครับ
เอาเป็นภาษาภาคภาคกลางเลยว่าตีไข่ขั้ว
โอ้ตีท้ายครัวบ้านเฮาว่า
อืม
กัดก้นไส้
ร้อยยามไส้
ห่วยกัดก้นไส้บ่แม่น
เห็นว่าจะเห็นว่าอันอันตั้งที่คุณสร้างเป็นตัวอันวันท่อง
อืม
คุณแผนตายแล้วนี่
เออ
ลักษณะเดียวกันนะ มันมามาอีกเราบอกไป
เออเออ มันว่า
มึงเป็นคุณสร้างมึงเป็นคุณสร้าง
อืม
กูเป็นคุณแผน
มันบ่
มา
บ่มาอีกหรอกไฟติ
เออ เป็นของเฮาซะ
เออเป็นไปได้เนาะ
โอ้เนาะ
โอ้เนาะ
ก็ธรรมดาละของแนวนี้
ธรรมดาสมบัติผลัดกันชมเนาะ
อืม
เออ
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนล่ะ อัน สายทาน อิหยังก็คุณเจ้าบทเจ้ากรใหญ่ไหม
ดูดูแลไปให้ซื้อดอก
เออดูแลไว้
มันแกงว่าดอก
ทั้งดูทั้งแล
อืม
แต่ว่าบ่เลี้ยง
เออมันบ่
บ่เลี้ยงนะปล่อยเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ไหม
มันบ่ติดมากหรอก
ให้เขาหากินเองไหม
เออเจ้านั่นล่ะปล่อยเขาเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เจ้าบ่ไปหาเขาเที่ย เออพอลืมคิดพ้อว่าได้แท้ มันออกทั่วโลกได้ไฟ
ฮะ
จะออกทั่วโลกเด้
แม่มันตาบ่
โอ้ยอีอีเต่าอีเต่าบ่เบิ่งอีเต่าบ่เบิ่ง
คือวางกันเนาะมันเนาะ
อีเต่าบ่เบิ่ง
อืมยำแหลกมันเนาะบาดนี้เนาะอีพ่อ
พูดดัน โอ้ห่อนวัตถุหมองอีเดีย
อุ้ย
เตา
สมชื่อว่ากระทะทองอีหลีโอ้บ่แม่นบ่แม่นนั่นตัวนี้เนาะเป็น
อืม
ถ่าน
มันเป็นต้องเหลืองนะครับ มันเป็นต้อง
ขอบคุณขอบคุณเสี่ยคุ้ยโอ้บ่แม่นเสี่ยเจ้าของฟาร์มคุ้ยครับ
ครับอาจารย์อาจารย์สถาพรช่องเอียงออกอาจารย์ช่องยังครับ
เสี่ยสถาพร อาจารย์สถาพร
ออนซ่อนทีวีครับ
อัน
ออนซ่อนทีวี
อันซอนทีวี
พี เอส ไอ ช่องหนึ่งหนึ่งสอง
โอ
หนึ่งหนึ่งสอง
คิดฮ้อดบ้านเกิดเปิดออนซ่อนทีวี
โอ้สิมีแต่เสียงร้องเสียงลำ
อืม ครับ
แมน นี่ตลกหมู่ห้าหมู่ลองหมอลำ
ก็ เรากำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาไปเฮ็ดเป็นรายการอยู่
แมน
อืม
อืม
แล้วก็
ว่าผลิตรายการ
เดี๋ยวไปเฮ็ดผลิตรายการ
เสียข้วยนี่แหละ
อ๋อ เกี่ยวกับทีวีเห็นบ่
ทีวี
ไปเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เราจะมีการร่วมตัวกันตลกนะครับ
อืม
อ่าตลกที่ อ่าตอนนี้ยังว่างอยู่
อืมยังมีชีวิต
อืม
อ่ายังมี
บอก
อยู่
ชีวิตอยู่
ง่ายๆตลกมีผู้จ้าง
เราพี่พยา ตลกเขาเงียนเรียกครับพี่น้อง
<laughs>
พ่อเขา
โอ้ ตลกเถ่าพ่อพ่อฟังอยู่แตะวันเงียนเรียกนี่ติ
โอ้
เขาตู่เด็กน้อยเขาบ่ได้หรอก
อืม
เด็กน้อยเขาหัวเร็วกว่าเฮา
หุ้ยนิดหน่อยหัวเร็วชั่วมือมันสูบซ่าแล้วขันหัวเร็วอัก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 โลด
เออ เราเรื่องไปตัวที่
<laughs> อุ้ยนิดหน่อยต้องยอมรับเลยนิดหน่อยรุ่นใหม่เขาศึกษาแล้วก็แนวทางเจ้าเก่ง
แต่ว่ากันเห็นเฮาโอ้ยพอเอ้ยผมผมย่อมเจ้าเด้อว่าซั่น
อืม
ย่อมยังกูโอ้ยตลกเจ้าเรียนดีหลายแต่ว่าเก่งกว่าเฮา
อืม
เขาก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ได้เด็กน้อย้
โอ เขาเอิ้นอันอิหยังก็ เขาเอิ้นว่ารู้โลกเป็นปีก
บูชนีวัตถุ
ปูชนียวัตถุ
บูชนีวัตถุตลก
นี่ตลกรุ่นนี้คุณจะชำนาญการพิเศษ
อืม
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 ชำนาญการพิเศษทั้งชำนาญการทั้งอายุครับ
<laughs>
สี่คนสองร้อยกว่า
น้ำหนักบ่
อายุ
อายุ <laughs>
สองศตวรรษจน
สองร้อยสองร้อยกว่าปี
แซ่บบ่ก่อนนี่คือบ่กินบ่เป็นตาแซ่บแต่นั้น
แซ่บบ่แซ่บ
มันเบาเบาเลี้ยงเมียมันได้กินบ่เจอ
อืมสะอึกเลยแม่นบ่
ธรรมดาก็สิไปฮอดกูก็สิปล่อยอยู่
บ่เลี้ยงเมียเฮา ตั้งแต่ว่าเมียเฮา
บ่แต่เคยได้ยินนี่แหละคำว่า เมียเฮา
เมียเฮา
อืม ผู้นี้ครับผู้แต่งกลอนร้องกลอนลำ เจ้ากี้เจ้าการกลอนร้องกลอนลำ
มันแต่งก่อนรับธรรมดาแต่งแก่กับแต่ง
เอาไป บ่แม่นแต่งหยังเกาะ
มันเป็นแต่งธรรมดาครับ
อืม
ทั้งแต่งแก่
โอ้
แต่งไปแล้วกับย่ำแรกกับทั้งแก่
แก่ <laughs> แต่งแก่
ทั้งถอด
โอ้ ถอด
แต่งถอด
โอ้แต่งถอด
เออแต่งแก้แต่ง
ยามมื้อแลงก็ไปถอด
ถอด
ถอนเขาออก
เออ
<laughs> แก้ของเขาออก
เออมันเป็นเรื่องเป็นของประจำโลกเนาะแนวนี้เนาะ
โอ้โอ้นี่เขาเอิ้นแต่งแก้
เออคันบ่มีแนวนี้ก็คนก็บ่เกิดในโลก ก็ถือว่าเป็นธรรมะซะ
อืม ธรรม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเออธรรมชาติ
อืมอย่าไปซีเรียสอายุจะสั้น
อืม
อายุจะสั้น
ถือว่าเป็นเกมกีฬา
เกมกีฬาบนบนสถานที่หม่องนึง
บัดนี้ระหว่างเมียกับผัวจะมักแบบใด
ไม่ คันได้ผู้ถือใจก็เอายุ่นแล้วอืม
ว่า
ว่าก็ได้
ได้สองแนว
<laughs> นี่เทื่อแรกของอาจารย์โจครับ
อืม แต่ว่าส่วนมากก็บ่หม่อมไม่ยิ่งดอก
อืม
ใจอีหลีก็มักผู้หญิงล่ะ
นั่น ผู้ชายก็มีแน่
ผู้ชายก็มีแน่คันเขามักเดี๋ยวนี้
<laughs> แม่นบ่เจ้ ถึงเจ้มากอยู่บ่ <laughs> เจ้อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
อืม
<laughs> ร้านกระทะทอง
อืม
ยินดีต้อนรับ
ยินดี
กระทะทองบ้านโคกศรีนาโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลโคกศรี
โอ้
มาโรงพยาบาลนี่แหละ
ครับ
เออ
โอ้มีโรงพยาบาลติอยู่นี่
โรงพยาบาลนี่
โรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลศูนย์แห่งที่สองนี่
โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
โอ
โอ้สุดที่บ้อกเขาจะว่าศูนย์ศูนย์ขอนแก่นสอง
ยันเขาวะเขาวะเขาวะ
เออ
อืม
เขาวะ
ฮะ
เขาวะ
บ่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 
ของหลวงปู่อั่นหลวงปู่อั่นบ้านโคกศรี
หลวงปู่วัดโคกศรี
หลวงปู่สมจิตบ่หลวงปู่หลวงปู่
อืม
ลูกศิษย์หลวงปู่เหลา พระที่มีบารมี เก่ง
ขอบคุณขอบคุณเสี่ยสถาพร
ครับ
อาจารย์สถาพรครับผู้แต่งเพลงวรรคสองให้โลกของเผิ่งครับพันอัวรั่ว
อืม
วรรคแรกพญาเผิ่งทอนจาก อัปเปอร์คัตขึ้นไป <laughs> มันนี่ผู้นี้แหละครับ
เอาของอบตมือได้สิแล้วบุญ
เอาไปอยู่กันไหน
จะเฮ็ดให้
ต่อไปเชียวเพลงสระเอียบัน
อืม
แต่งแล้วแล้วเพลงสระเอีย
ละเอียด
สระเอียครับ
เอียะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่ามา ตะตะ
ของเอาต่อไฟต้องเพลงสระไอ นอนจังสิเขาเ
จะไล่ต้อง
หมอมัน
พราะว่าเราเป็นคนใหญ่เด้
ของอีลุยอีลุย
บ่
บอกมันอันนั้นมันอันมันมันอันเดียวทางขันทางทางเดียวกันอะไรมัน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 ขัดตัว
ต้องสละ
บ่โอ้แสดงว่าอบต.ก็สิมีแม่นบ่อันเสียอบต.ก็สิมีซิงเกิลให้อยู่แม่นบ่
นี่นี่พี่เฮ็ดให้
ครับโอเคครับ
ต่อไปสิ ร่วมกับเฮา
รอรอ
เดี๋ยวตอนรับรับงาน งานโชว์เป็น สองชั่วโมงพอแล้ว
รอติดตามพี่น้องรอติดตามเพลงอบต.ไฟ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดเดียวกำลังเฮ็ดอยู่
อ๋อครับพ่อ
ยังบ่ทันแล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งรวยรวยสุขผู้สุขคนทั้งเสี่ยผู้เลี้ยงทั้งผู้กินทั้งผู้นั่งเฝ้าผู้นั่งเอา <laughs> เมียก น้ำกันนี่แท้ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า สุขกายสบายใจร่ำรวยสวัสดีครับ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆขอบคุณและขอบคุณแฟนๆที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทยเข้ามากดซับสไครบ์ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึมผมบ่ลืมคุณท่านที่ติดตามผลงานโลกของเผิ่งนอพอนอพอพนอพอ